ด้านหลังนะครับจะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตหลังนะครับ TRD แท้เดิมโรงงานนะครับเราหล่อแบบนี้เลยพร้อมเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็มีคิ้วโครเมียมนะครับปีกนกเท่ๆแบบนี้นะครับ นี่สัญลักษณ์นะครับ 1.8 TRD Sport Evo นะครับ แล้วก็ไฟนะครับไฟสวยมากๆเลยนะครับใสๆใหม่ๆแล้วนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับต้องบอกเลยว่า Toyota Altis นะครับโฉมนี้โฉมหน้าแบนเนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนที่สุดในปัตตภีแล้วนะครับช่างซ่อมเป็นนะครับ ทุกๆอู่เลยนะครับอู่ไหนซ่อมไม่เป็นนะครับไม่ใช่ช่างแน่นอนครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นตัวเดียวกับ Vios นะครับพวก Yaris แต่แค่ขนาด CC นะครับเยอะกว่าคันนี้เป็น 1.8 อันนั้นจะเป็น 1.5 นะครับช่างซ่อมเป็นแน่นอนนะครับอะไหล่หาง่ายอะไหล่ถูกนะครับ นี่สัญลักษณ์ TRD นะครับแท้นะครับเดิมโรงงาน ปีกนกแบบนี้นะครับหล่อมากบอกเลยนะครับสีขาวนะครับเป็นสีขาว super white นะครับ มือเปิดนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าจะมีขอบโครเมียมนะครับ ให้นะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราและสวยงาม ตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้อนะครับเป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อ TRD เดิมแต่ว่ายางเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ยางโคตรใหม่นะครับนี้เป็นยางปี 20 ของมิชลินนะครับ ให้ทั้ง4ล้อเลยนะครับมีสเกิร์ตข้างให้ด้วย นี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เขาจะตกแต่งด้วยขาวดำแล้วก็โครเมียมนะครับมีคิ้วกันสาดให้แล้วนะครับ ของอัลติสแท้นะครับกระจกพับข้างนะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับโคตรประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็โคตรทนนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับตัวโคมไฟนะครับใสๆใหม่ๆส่องสว่างแบบนี้นะครับ ก็คิ้วด้านตัวกระจังหน้านะครับต้องบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเป็นสีเทาตัดกับโครเมียมมีโลโก้ TRD ติดให้ด้วย นี่ครับสวยนะครับคันนี้ พี่ท่านไหนนะครับมีงบนะครับ ประมาณ 200,000 กลางๆนะครับคันนี้ 269,000 นะครับเอาคันนี้ไปขับนะครับเท่ไม่อายใครแน่นอนนะครับได้รถที่เครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับคันนี้พี่ๆท่านไหนมีงบพอมีเงินดาวน์เล็กๆน้อยๆนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ตัวโฉมหน้าแบนนะครับ TRD สีขาวแบบนี้นะครับคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วด้วยนะครับสวยพร้อมใช้แล้ว269,000ครับขออภัย เปิดให้ชมนะครับด้านในดีกว่า นี่ด้านในนะครับโฉมเขาของ ยุคสมัยนั้นนะครับก็จะเป็นสีเทาตัดดำนะครับสีเทาอ่อนตัดดำแบบนี้เลยนะครับระบบไฟฟ้านะครับจะอยู่ด้านข้าง นี่ตรงนี้นะครับก็จะมีปรับกระจก ข้างนะครับแบบไฟฟ้าพับเก็บได้นะครับแล้วก็มีตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ด้านในนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับโอ้เบาะยังแน่นๆอยู่เลยนะครับนี่โลโก้ TRD นะครับ ก็พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบสี่ก้านแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมต้องบอกเลยว่าเขาติดจอมาให้นะครับ นี่ตัวจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนแล้วนะครับแอร์ออโต้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดเลย สตาร์ทได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ เปิดปุ๊บนะครับ แอร์พุ่งใส่หน้าเลยครับ ผมต้องลดก่อน
Favor.
ครับ เป็นจอ touch screen แล้วนะครับคันนี้
Have been directed to get hands-on against corruption.
นี่ครับ ด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบน ไฟส่องสว่าง เปิดติดนะครับ
The safety of society and its people is paramount.
ปกติ มีแอร์แบ็กให้นะครับสำหรับคู่หน้า
Surveillance and monitoring are effective at preventing serious crime
นี่เบาะหนังครับ ด้านหลังนะครับ
and reducing repeat offense.
เบาะหนังเนี่ย ยังหุ้มอยู่เลยนะครับ
We can live in harmony under social cohesion measures.
เราไปทำมาให้นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะยังหุ้มอยู่เลย
Ministry of Justice's draft act on prevention of
พี่ ท่านไหนนะครับ สนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ
building a safe society.
ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ได้รถสวยๆนะครับ ขับเท่ๆนะครับ
People surveillance.
ขับรับส่งลูกนะครับ ขับรับสาวนะครับ บอกเลยว่าเหมาะสมนะครับคันนี้ไม่อายใครแน่นอนนะครับ ราคาแค่ 269,000 นะครับ ได้ อัลติสนะครับ ปีกนกแบบนี้นะครับ สีขาวนะครับ แต่งให้แล้ว แต่งเดิมแท้โรงงานให้แล้วนะครับ พาไปชมท้ายรถดีกว่า ผมเปิดท้ายรถให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ
And it will so when there's a pedestrian at the crossing.
ครับ นี่ปีกนกนะครับ อย่างเท่นะครับ บอกเลย โอ้ ด้านในต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับ กว้างมากๆจริงๆ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ผมพิเศษให้นะครับ ฟรีฟรีไปเลยนะครับ กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ผมติดกล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ แต่เดี๋ยวจะติดให้นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 065 951 3374 นะครับ หรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ รออยู่นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ อัลติสปีกนกนะครับ เท่ๆแบบนี้ TRD Sportivo 1.8 นะครับ ปี 2010 นะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้ว รถสวยพร้อมใช้แล้ว ถ้าพี่ๆต้องการผมติดกล้องหน้ากล้องหลังเพิ่มให้อีกนะครับ ก็พร้อมล้อหมุนออกไปได้เลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็นิ่งๆนะครับ ปกติ ครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้เลย วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.